จากปัตตานีนะครับผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับโดยทางคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังนะครับของวุฒิสภาร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการด้านการตลาดและการลงทุนนะครับแล้วก็ธุรกิจประกันภัยร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารจัดการท่าเทียบเรือในพื้นที่ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ท่าเทียบเรือยอชต์เฮเว่นมารีนานะครับของคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการด้านการตลาด ทุนและธุรกิจประกันภัยนำโดยนางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการพร้อมด้วยนายกุรดิตจันศรีชวาลารองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ 5 นายดุสิต เขมศักดิ์นะครับเขมศักดิ์ชัย เลขานุการคณะกรรมาธิการและนายจิรชัยมูลทองโร่ยโฆษกคณะกรรมาธิการพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยในวันนี้นะครับได้ร่วมพูดคุยเกี่ยวกับการบริหารจัดการท่าเทียบเรือกับคุณมยุรีมาศสตูลผู้จัดการทั่วไปภูเก็ตยอชต์เฮเว่นมารีนาเนื่องจากการท่องเที่ยวทางเรือเรือยอชต์ที่เดินทางเข้าออกในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีแนวโน้มพุ่งต่อเนื่องนะครับจากสถิติล่าสุดเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาเพิ่มสูงถึง 159 ลำ ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนะครับถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ
ค่ะขณะเดียวกันค่ะเห็นได้ว่าเจ้าของเรือส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติมาจากประเทศอังกฤษและแถบยุโรปเป็นลูกค้าประจำการบริการของที่นี่มีการให้บริการในระดับสากลยุโรปส่วนเรื่องของมาตรการความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ได้มีการอบรมมาตรฐานสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยและไว้ใจเรื่องของการบริการสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและท่าเทียบเรือยอชต์เฮเว่นมารีนาแห่งนี้ค่ะรองรับได้ตั้งแต่เรือขนาดเล็กจนถึงเรือซุปเปอร์ยอชต์ขนาดใหญ่เป็นมารีนาที่มีมาตรฐานในทุกๆด้านเป็นที่ยอมรับในระดับสากลในส่วนของท่าเรือมีบริการพื้นฐานครบครันค่ะมีระบบการรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆมีความพร้อมและเป็นที่ยอมรับของนักล่องเรือนานาชาติค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ขณะนี้เนี่ยเขาขยายจากเรือ100กว่าเป็น300กว่าลำที่สามารถจอดได้ แต่มีความต้องการนะ เพราะว่าเรือยังต้องต่อคิวอีกนะคะ ต้องมารอคิวอีก ถามว่าจะขยายท่าเรือได้อีกไหมณจุดตรงนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนะคะ ก็ต้องอยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่นะคะ ถ้าสามารถที่ขยายร่องน้ำออกไปได้ โดยไม่กระทบกับสภาพแวดล้อมใต้น้ำไม่ว่าจะเป็นปะการัง หรือว่าสาหร่ายต่างๆ ที่สวยงามเนี่ยก็น่าจะขยายได้ ถ้าขยายได้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะรับนักท่องเที่ยวได้
เป็นความภาคภูมิใจในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรือที่มาจอดที่นี่เนี่ย เหตุผลแรกคือความประทับใจในการบริการ เหตุผลที่สองคือความปลอดภัย การจัดบริการท่าจอดเรือของคนไทยเนี่ย ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม และต้องถือว่าถึงจะไม่ใช่คนภูเก็ต ก็ภูมิใจแทนคนภูเก็ตครับ
ฝากจุดท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะภูเก็ตยอชต์เฮเว่นมารีนา ขอให้มีทุกท่านหรือว่านักเดินเรือจากทั่วโลกนะคะมาเยี่ยมชมได้เพราะว่าที่นี่เป็น destination ของภูเก็ตเลยค่ะ